ในโลกของโหราศาสตร์ไทยโบราณ มีความเชื่อที่สืบทอดกันมาว่า ธรรมชาติของดวงชะตาคนเราไม่เท่ากัน บางคนเหมือนภูผาที่มั่นคง รับแรงกระทบช้า แต่บางคนกลับมีดวงชะตาที่เปรียบได้กับเสาอากาศที่รับพลังไวมากเป็นพิเศษ โหรโบราณเรียกคนกลุ่มนี้ว่า ดวงพรวดพลาด หรือดวงไวต่อบุญและบาป พลังนี้เกิดขึ้นจากธาตุประจำวันเกิดที่อ่อนไหว หรือมีตำแหน่งของดาวบริวารที่ทรงอิทธิพลเหนือดวงเจ้าชะตา ทำให้ทุกการกระทำไม่ว่าจะดีหรือร้าย ส่งผลสะท้อนกลับมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าคนทั่วไป เหมือนดึงดูดทั้งโชคลาภและความวิบัติเข้ามาพร้อมๆกัน นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตำรากล่าวเตือนอย่างหนักแน่นว่า คนกลุ่มนี้ห้ามเล่นของ ห้ามบนบานมั่วโดยเด็ดขาด เพราะแรงครูและพลังลี้ลับจะเข้าถึงพวกเขาได้ง่าย ผิดสัจจะเพียงนิดเดียว หรือลองของเพียงครั้งเดียว แรงกรรมอาจพุ่งตรงเข้าหาอย่างรวดเร็ว ชนิดที่แก้ไขแทบไม่ทัน คุณคือหนึ่งใน3วันเกิดที่ต้องระวังตัวเองมากที่สุดหรือไม่ เตรียมตัวค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในชะตาของคุณได้เลย
วันเกิดลำดับที่1คนเกิดวันจันทร์ ดวงจิตละเอียด เหมือนน้ำ รับแรงสั่นสะเทือนง่าย ในบรรดาวันเกิดทั้ง7วันของตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณ คนเกิดวันจันทร์มักถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีดวงจิตละเอียดอ่อน และมีปฏิกิริยาต่อสิ่งเร้นลับหรือพลังงานภายนอกได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง ดวงชะตาของพวกเขาเปรียบได้กับผืนน้ำในบ่อที่นิ่งสงบ แม้มีเพียงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ก็สามารถก่อให้เกิดริ้วคลื่นได้อย่างชัดเจนและรวดเร็ว ที่มาจากตำรา พระจันทร์แห่งความไวและการรับรู้ ตามหลักการของโหราศาสตร์ไทย วันจันทร์ถูกกำกับดูแลโดยพระจันทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนของอารมณ์ จิตใต้สำนึก ความรู้สึก การเปลี่ยนแปลง และความไวในการรับรู้สิ่งเร้นลับ จิตใจของคนวันจันทร์จึงมีความอ่อนไหว และเชื่อมโยงกับมิติที่มองไม่เห็นได้ง่าย ตำรามหาเวทบางเล่มถึงกับระบุว่า คนวันจันทร์มีสายใยแห่งจิตที่ละเอียดอ่อนกว่าคนวันอื่น ทำให้พวกเขาเป็นผู้ที่สัมผัสได้ถึงพลังงานของสถานที่ ผู้คน หรือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าคนวันอื่น ความพิเศษนี้เองที่ทำให้โบราณอาจารย์เน้นย้ำถึงข้อควรระวังเป็นพิเศษสำหรับคนวันจันทร์ โดยเฉพาะการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการลองของ หรือการเชื่อมต่อกับพลังงานที่ควบคุมไม่ได้ เพราะเมื่อจิตที่ละเอียดอ่อนนี้ถูกกระตุ้น มันจะเชื่อมเร็วอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป พลังงานเหล่านั้นก็จะไหลเข้าสู่เจ้าชะตาอย่างฉับพลัน คำเตือนสำคัญ ไม่ควรลองของที่เกี่ยวกับดวงผี ตำราไสยศาสตร์กล่าวชัดเจนว่า คนวันจันทร์ไม่ควรทดลองเล่นพิธีที่เกี่ยวข้องกับการเรียกสิ่งที่มองไม่เห็น การดูดวงผี หรือพิธีกรรมที่ต้องการการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณแบบจงใจ เพราะจิตของพวกเขาทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศรับสัญญาณกำลังสูง ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเกินคาด เมื่อตั้งใจเปิดรับ พลังงานเหล่านั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย บางครั้งอาจนำมาซึ่งการติดตามกลับมาของพลังงานเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว ก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆในบ้าน หรือความรู้สึกไม่สบายทางจิตใจที่คนอื่นไม่เข้าใจ เหตุผลที่ห้ามบนบานมั่ว รับคำขอเร็วและแรงกลับมาทันที ความไวของดวงชะตาคนวันจันทร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องลี้ลับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องของการบนบานศาลกล่าวด้วยเช่นกัน เมื่อคนวันจันทร์ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร หรือบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ด้วยความตั้งใจจริง ซึ่งเป็นธรรมชาติของคนวันจันทร์ที่มักทำอะไรด้วยความรู้สึกที่เข้มข้น พลังแห่งคำขอและแรงศรัทธานั้นจะถูกส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือถูกรับคำขอเร็วกว่าคนวันอื่น ทำให้พรหรือคำขอเหล่านั้นสำฤทธิ์ผลได้อย่างรวดเร็วตามมาเช่นกัน แต่เหรียญย่อมมีสองด้าน เมื่อใดก็ตามที่คำขอเป็นจริงแล้ว หากเจ้าชะตาผิดสัจจะ ไม่ไปแก้บนตามที่ได้ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงกลับของกรรม หรือแรงครูก็จะย้อนกลับมาหาพวกเขาทันทีเช่นกัน ตำราเก่าแก่มีความเชื่ออย่างเฉพาะเจาะจงว่า คนวันจันทร์ที่ผิดคำบนเพียงวันเดียว หรือมีความคิดจะบิดพลิ้วเพียงชั่วขณะ อาจประสบกับอุปสรรคที่เกี่ยวกับน้ำ ครอบครัว หรือสุขภาพได้ไวกว่าคนวันเกิดอื่น เรื่องน้ำอาจหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับของเหลวในร่างกาย โรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียน หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ครอบครัว ปัญหาความขัดแย้งกับคนในบ้านหรือบุคคลใกล้ชิดที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว สุขภาพ อาการป่วยไข้ที่ไม่ทราบสาเหตุ ความอ่อนเพลียทางจิตใจ หรืออาการที่มาและหายไปอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการที่พลังแห่งสัจจะและความเชื่อถูกดึงกลับอย่างฉับพลันทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในดวงชะตาอย่างรุนแรง คำเตือนตามตำราเก่า เลี่ยงการผูกพันด้วยอารมณ์ที่โลเล สำหรับคนวันจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าของดวงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทางอารมณ์ ตำราโบราณได้มอบคำเตือนสำคัญสองข้อที่ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัด 1. ไม่ควรบนเรื่องความรักที่โลเล คนวันจันทร์มักมีความรักที่อ่อนไหว เปลี่ยนแปลง และอาจจะไม่ได้มั่นคงถาวรในระยะยาว การนำเรื่องความรักที่ไม่แน่นอนนี้ไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง เพราะเมื่อได้ตามที่ขอแล้ว หากความรักนั้นจบลง หรือเจ้าชะตาเปลี่ยนใจ การผิดสัจจะนี้จะสร้างแรงครูแห่งความรักย้อนกลับมาอย่างรุนแรง อาจทำให้ชีวิตรักหลังจากนั้นมีปัญหาซ้ำซ้อน วนเวียนอยู่กับความผิดหวัง หรือประสบกับความทุกข์ใจที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เป็นเวลานาน 2. ไม่ควรเล่นพิธีเรียกของหรือเสี่ยงดวงในที่มีวิญญาณแรง เนื่องจากจิตของคนวันจันทร์เชื่อมโยงกับพลังงานภายนอกได้ง่าย การเข้าร่วมพิธีกรรมที่ต้องมีการเรียก การทดลองหรือการเสี่ยงโชคในสถานที่ที่เคยมีเหตุการณ์รุนแรง หรือมีพลังงานวิญญาณที่แข็งแกร่ง เช่น บ้านร้าง ป่าช้า หรือแหล่งรวมอารมณ์หม่นหมอง ถือเป็นความอันตรายอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะดึงดูดโชคหรือของเข้าตัวแล้ว ยังมีโอกาสสูงที่พลังงานที่ไม่พึงประสงค์ จะติดตัวกลับมาด้วย และยากที่จะสลัดออกได้ง่าย ๆ บทสรุปสำหรับคนวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์คือผู้ที่ได้รับพรแห่งความละเอียดอ่อนทางจิตใจ ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นคนมีเสน่ห์ อ่อนโยน และรับรู้เรื่องเหนือธรรมชาติได้ดี แต่พรนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาจึงต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสัจจะเป็นที่ตั้ง ไม่ควรใช้ความรู้สึกอ่อนไหวไปผูกพันกับอำนาจลี้ลับอย่างไม่รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการบนบาน หรือการทดลองอะไรก็ตาม การทำบุญ คิดดี และมีสติในทุกการกระทำคือทางที่ดีที่สุดสำหรับคนวันจันทร์ เพราะเมื่อใดที่พวกเขาตั้งใจทำบุญ หรือสร้างกุศลอย่างบริสุทธิ์ใจ ดวงไวนี้ก็จะแปลเปลี่ยนเป็น ดวงไวรับบุญ ทำให้โชคดีและความสุขเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็ว และมั่นคงเช่นกัน
วันเกิดลำดับที่สอง คนเกิดวันพุธกลางคืน ดวง กึ่งใส กึ่งเวทแรง หากคนเกิดวันจันทร์มีดวงจิตที่อ่อนไหวเหมือนน้ำ คนเกิดวันพุธกลางคืน นับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงก่อน 6 นาฬิกาของวันพฤหัสบดี ถือเป็นผู้ที่มีดวงชะตาอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า ดวงกึ่งใส กึ่งเวทแรง พลังงานของพวกเขาไม่ได้ละเอียดอ่อน แต่กลับเป็นพลังงานที่หนักแน่น ขยายตัว และมีปฏิกิริยาที่รุนแรง ชนิดที่หาตัวจับยากในบรรดาวันเกิดทั้งหมด ที่มาจากตำรา ราหู ดวงที่ขยายทุกสิ่งให้แรงขึ้น วันพุธกลางคืนนั้นถูกกำกับด้วยดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ คือ พระราหู ซึ่งเป็นดาวที่ไม่ได้มีตัวตนทางกายภาพ แต่เป็นจุดคราสที่คอยกลืนกินและขยายอิทธิพลของดาวอื่น ๆ ให้ใหญ่โตขึ้นหลายเท่าตัว ในตำราไสยศาสตร์ไทย ถือว่าคนที่มีราหูคุ้มตัว คือคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือสัมผัสที่ห้ามกระตุ้นอย่างเด็ดขาด พวกเขามีพลังงานที่ดึงดูดทั้งความดีความชั่ว และเมื่อใดที่พลังนี้ถูกจุดติด มันก็จะส่งผลลัพธ์ออกมาในระดับที่รุนแรง ไม่ใช่แค่การสั่นสะเทือนเบาๆ แต่เป็นการระเบิดปฏิกิริยาออกมาอย่างชัดเจน เหตุผลที่ดวงพุธกลางคืนถูกจัดเป็นดวงไวปฏิกิริยา ก็เพราะอำนาจของราหูนั้นมีคุณสมบัติในการขยายทุกอย่างให้เกินจริง เช่น ถ้าขอสิ่งใดด้วยความศรัทธาแรงกล้า คำขอนั้นก็จะมาแรงและสำเร็จอย่างรวดเร็วเกินคาด แต่ในทางกลับกัน หากได้รับเคราะห์กรรม หรือสร้างบาปกรรมใด ๆ ผลกรรมนั้นก็จะมาเร็ว และทวีความรุนแรง จนเจ้าชะตาตั้งรับแทบไม่ทัน เหตุผลที่ห้ามเล่นของ ก็คือของไม่กิน แต่สะท้อนกลับเจ้าของไวสำหรับคนวันพุธกลางคืน การทดลองสิ่งลี้ลับ หรือเล่นของนั้น มีความเสี่ยงในมิติที่แตกต่างออกไปจากคนวันจันทร์ คนวันจันทร์อาจดึงดูดสิ่งเร้นลับเข้ามาง่าย แต่คนพุธกลางคืนนั้นมีเกราะพลังงานคุ้มตัวตามตำราไสยเวทอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งมักจะทำให้ของไม่เข้าตัว หรือของไม่กินอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือปฏิกิริยาของการสะท้อนกลับ ดวงราหูที่ขยายตัว และมีพลังงานกึ่งเวทกึ่งไสยนี้ เมื่อไปสัมผัสหรือพยายามควบคุมสิ่งเร้นลับ เช่น การดูดวงผี การเล่นผีถ้วยแก้ว หรือไปยุ่มย่ามกับพลังงานในสถานที่แรงๆ พลังงานที่พยายามจะเข้ามากระทำกับเจ้าชะตา จะถูกสะท้อนกลับด้วยอำนาจของราหูอย่างรวดเร็ว แต่การสะท้อนกลับนี้มักจะเกิดความผิดพลาดทางพลังงาน หรือทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในชีวิตของเจ้าชะตาเอง ตำราไสยศาสตร์จึงเตือนว่า หากคนพุธกลางคืนเล่นของ หรือทำพิธีผิดขั้นตอนเพียงเล็กน้อย แทนที่จะเกิดผลตามที่ต้องการ การสะท้อนกลับอาจทำร้ายเจ้าของไวที่สุด และแรงสะท้อนกลับนี้มักมาในรูปแบบของ ความวุ่นวายที่ตามกลับบ้าน มักมีเหตุการณ์แปลกๆ ปรากฏขึ้นในบริเวณที่อยู่อาศัย เช่น เสียงผิดปกติ เงา หรือบรรยากาศที่หนักอึ้ง ความรู้สึกถูกควบคุม อาจเกิดความรู้สึกด้านมืดที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้มีอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย หรือคิดแต่เรื่องร้ายๆ ซึ่งเป็นผลจากพลังงานที่ถูกสะท้อนเข้าสู่จิตใต้สำนึก โชคร้ายที่ขยายตัว เมื่อเกิดเรื่องร้ายขึ้น เรื่องร้ายนั้นมักจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ถูกขยายใหญ่โต กลายเป็นวิกฤตที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ราหูจะทำหน้าที่ทวงคืน ด้วยการขยายความวุ่นวายและความถี่ของปัญหา จนกว่าเจ้าชะตาจะสำนึกและไปแก้บนนั้นให้เรียบร้อย ดังนั้นการบนบานสำหรับคนพุธกลางคืน จึงควรทำด้วยความมั่นใจ และแน่วแน่ว่าจะสามารถไปแก้บนได้จริง หากไม่แน่ใจ ไม่ควรบนบานแต่แรก บทสรุปสำหรับคนวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืน มีพลังชีวิตที่เข้มแข็ง และเป็นผู้ที่ดึงดูดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน พลังงานราหูที่คุ้มตัวก็ทำให้พวกเขา ต้องใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบและสำรวมเป็นพิเศษ สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอคือ ห้ามกระตุ้นพลัง หลีกเลี่ยงการทดลองสิ่งลี้ลับที่ไม่จำเป็น เพราะแรงสะท้อนกลับมาจะทำร้ายตัวคุณเอง ยึดมั่นสัจจะ บนบานให้น้อยที่สุด และเมื่อบนแล้วต้องรีบแก้ให้เร็วที่สุด อย่าให้เป็นหนี้ทางกรรม เน้นบุญกุศลที่บริสุทธิ์ พลังของราหูจะช่วยขยายผลบุญให้ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณตั้งใจทำความดีอย่างจริงใจ ดวงชะตาก็จะเปลี่ยนจาก ดวงไวรับกรรม เป็นดวงไวรับโชคทำให้ความสำเร็จและความมั่งคั่งมาถึงอย่างรวดเร็วและมั่นคงเช่นกัน การควบคุมพลังงานที่เข้มข้นในตนเอง ให้อยู่ในเส้นทางแห่งคุณธรรม คือกุญแจสำคัญสู่ความเจริญรุ่งเรืองของคนวันพุธกลางคืน
วันเกิดลำดับที่ 3 คนเกิดวันศุกร์ดวงมีเสน่ห์ดึงพลังสูง ทั้งบวกและลบ ในบรรดาผู้ที่มีดวงไวทั้ง 3 กลุ่ม คนเกิดวันศุกร์ถือเป็นกลุ่มที่มีพลังงานเฉพาะตัวที่โดดเด่นและน่าพิศวงที่สุด พวกเขาไม่ได้มีจิตละเอียดอ่อนเหมือนคนวันจันทร์ และไม่ได้มีพลังขยายตัวรุนแรงเหมือนคนวันพุธกลางคืน แต่ดวงชะตาของคนวันศุกร์มีคุณสมบัติพิเศษคือ พลังดึงดูด หรือแรงเสน่ห์ที่สูงมาก คนวันศุกร์เปรียบเสมือนแม่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาหาตัวเองได้ง่ายกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง ความรัก หรือแม้กระทั่งพลังงานลี้ลับ และสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาด้วย ดังนั้นตำราโหราศาสตร์จึงจัดให้พวกเขาเป็นดวงที่เข้าถึงของดีและของร้ายได้ง่ายพอๆกัน ซึ่งต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังอย่างยวดยวด ที่มาจากตำรา พระศุกร์ดาวแห่งเสน่ห์และแรงดึงดูด วันศุกร์ถูกกำกับโดยพระศุกร์ดาวศุกร์ซึ่งในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นดาวแห่งความรัก เสน่ห์ ความงาม และกุศลกรรมที่สะสมมาแต่ชาติปางก่อน ตำราจิตวิทยาโบราณจึงระบุว่า คนวันศุกร์มีพลังดึงดูดในทางพลังงานที่สูงโดยธรรมชาติ ซึ่งเป็นทั้งพรและคำเตือนไปพร้อมกัน พลังดึงดูดที่สูงนี้ทำให้คนวันศุกร์สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้รวดเร็ว เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน หากไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่ดี หรือมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ พลังงานลบเหล่านั้นก็จะเข้าถึงพวกเขาได้ง่ายกว่าคนอื่นถึง2เท่า จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม คนวันศุกร์จึงถูกห้ามไม่ให้เล่นของและบนบานมั่ว เพราะความเสี่ยงที่จะได้รับนั้นมีสูงกว่าใคร เหตุผลที่ห้ามเล่นของ แรงเสน่ห์ที่ทำให้เข้าถึงพลังไสยศาสตร์เร็ว ด้วยคุณสมบัติของการเป็นแม่เหล็กดึงดูด คนวันศุกร์จึงมีความสามารถในการเข้าถึง และรับรู้พลังงานไสยศาสตร์ได้ง่ายกว่าวันอื่น ไม่จำเป็นต้องพยายามเปิดรับด้วยพิธีกรรมอย่างจงใจ เพียงแค่พวกเขาเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานแรง หรือพัวพันกับคนที่มีวิชาอาคม ก็มีโอกาสสูงที่พลังงานเหล่านั้นจะเข้าตัวง่ายโดยไม่รู้ตัว พลังดึงดูดนี้มักทำให้คนวันศุกร์เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่น โดนเสน่ห์เล่ห์ลวงง่าย ด้วยเสน่ห์ของตัวเองที่สูงทำให้มีโอกาสตกเป็นเป้าหมายของการถูกทำของใส่ หรือถูกล่อลวงด้วยไสยเวทที่เกี่ยวกับความรักและความลุ่มหลงได้ง่ายกว่าคนอื่น ดึงดูดของเก่าในสถานที่แรง เวลาไปเยี่ยมชมสถานที่เก่าแก่ โบราณสถาน หรือสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ความรุนแรง มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะดึงดูดพลังงานของเก่าที่ฝังอยู่ หรือวิญญาณที่เฝ้าของเหล่านั้นให้ติดตามกลับมา เล่นของแล้วมักไหลย้อน ถ้าหากคนวันศุกร์พยายามเล่นพิธีอาคมเอง หรือพยายามใช้ศาสตร์ลี้ลับเพื่อควบคุมสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่น่ากลัวคือ เมื่อพลังเหล่านั้นถูกใช้แล้ว มักจะเกิดการไหลย้อนกลับ เนื่องจากธรรมชาติของดาวศุกร์ต้องการความสมดุลและความบริสุทธิ์ การไหลย้อนกลับนี้มักส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนทางอารมณ์อย่างรุนแรง เช่น อารมณ์แปรปรวน ไม่มีเหตุผล หรือแม้กระทั่งทำให้โชคตกเร็ว คือ อยู่ดีๆ ก็ประสบปัญหาทางการเงิน หรือมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางความก้าวหน้าอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสัญญาณของการไม่สมดุลของพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา เหตุผลที่ห้ามบนบานมั่ว ถูกจับสัจจะไว้และกรรมแรงที่มาในรูปแบบของการสูญเสีย สำหรับคนวันศุกร์ การบนบานศาลกล่าว มีความเสี่ยงที่ผูกพันกับสัจจะแห่งรักและทรัพย์เป็นหลัก เนื่องจากดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนแห่งความรักและความมั่งคั่ง เวลาที่คนวันศุกร์ไปบนบานเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือเรื่องเงินทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจับสัจจะของพวกเขาไว้เป็นพิเศษ เพราะเป็นเรื่องที่ผูกพันกับพลังงานหลักของเจ้าชะตาโดยตรง ถ้าทำขอนั้นสำเร็จตามปรารถนา แต่เจ้าชะตาผิดสัญญา หรือละเลยที่จะไปแก้บน แรงกรรมที่ย้อนกลับมาจะรุนแรงมาก และมักแสดงออกในรูปแบบของการสูญเสียที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขารักและหวงแหนมากที่สุด ผลกรรมจากการผิดสัจจะสำหรับคนวันศุกร์มักมาในรูปแบบที่ทำให้เจ้าชะตาต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เช่น รักพังทลาย ความสัมพันธ์ที่เคยดี อาจจบลงอย่างไม่คาดฝัน ถูกหักบ่า หรือต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่หนักหน่วงมาก เงินทองวนหาย มีรายได้เข้ามามาก แต่ก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว เก็บเงินไม่อยู่ หรือประสบกับความเสียหายทางธุรกิจที่ไม่สามารถควบคุมได้ เสียของรักของหวง อาจจะต้องสูญเสียวัตถุมีค่าที่รักมาก หรือบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษจากการขาดสัจจะและความบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นการบนบานสำหรับคนวันศุกร์จึงควรทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด และต้องแน่ใจว่าตนเองมีความสามารถและสัจจะพอที่จะปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานั้นได้จริง ๆ หากไม่แน่ใจควรใช้วิธีอธิษฐานอย่างเดียว โดยไม่ต้องบนบานเพื่อลดความเสี่ยง บทสรุปสำหรับคนวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เป็นผู้ที่โชคดีที่ได้รับพรแห่งเสน่ห์และแรงดึงดูด ซึ่งสามารถนำพาความสุขและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย แต่พรนี้ต้องการความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการรักษาความบริสุทธิ์ใจและสัจจะ พวกเขาต้องตระหนักอยู่เสมอว่าดวงไวของพวกเขานั้น เป็นประตูที่เปิดรับได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ สิ่งที่ควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือ รักษาความบริสุทธิ์ใจ อย่าใช้พลังดึงดูดของตนเองไปในทางที่ผิด หรือพัวพันกับไสยเวทเพื่อประโยชน์ส่วนตัวที่ไม่ชอบธรรม ขอให้ชัดบนให้น้อย เมื่อต้องการสิ่งใดให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ใจ การบนบานควรเป็นทางเลือกสุดท้าย และต้องทำในสิ่งที่สามารถแก้ได้ง่ายและรวดเร็ว เลี่ยงการลองของ อย่ากระตุ้นพลังงานลี้ลับโดยไม่จำเป็น เพราะความเสี่ยงที่จะถูกดึงดูดเข้ามา และสร้างความปั่นป่วนในชีวิตมีสูงมาก เมื่อคนวันศุกร์ดำเนินชีวิตด้วยความมีสติ รักศีล และรักษาคำพูดอยู่เสมอ พลังดึงดูดนี้ก็จะกลายเป็นพลังแห่งโชคลาภอย่างแท้จริงทำให้พวกเขาได้รับบุญและโชคดีเข้ามาอย่างรวดเร็ว และมั่นคงตลอดไป สรุป กลุ่มดวงไว ทำดีก็เร็ว ทำผิดก็เร่ง วันเกิดทั้งสามที่กล่าวมานี้ได้แก่ วันจันทร์ วันพุธกลางคืน และวันศุกร์ ล้วนถูกจัดอยู่ในกลุ่มดวงไวตามคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยโบราณ พวกเขามีพลังงานที่รับรู้สิ่งลี้ลับ และผลของการกระทำได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นแรงบุญหรือแรงกรรม ทุกอย่างจะปรากฏชัดในชีวิตอย่างฉับพลัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนกลุ่มนี้จึงควรใช้ชีวิตด้วยความสำรวมและมีสติมากกว่าใคร ข้อปฏิบัติสำคัญตามความเชื่อคือ ขอให้ชัดตั้งจิตดี เมื่ออธิษฐานควรตั้งจิตให้แน่วแน่และมีเป้าหมายที่บริสุทธิ์ เพื่อดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาเร็วที่สุด บ่นให้น้อยแก้ได้เร็ว หากจำเป็นต้องบนบาน ควรเลือกคำมั่นสัญญาที่ทำได้จริง และรีบแก้บนทันทีที่สำเร็จ เพื่อหลีกเลี่ยงการติดหนี้ทางกรรม ห้ามทดลองของเล่นๆ หลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับหรือไสยศาสตร์โดยไม่จำเป็น เพราะแรงสะท้อนกลับมักมาถึงตัวเจ้าชะตาอย่างรวดเร็วและรุนแรง การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม การทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ และการรักษาคำพูด จะเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกผัน ดวงไวรับกรรม ให้กลายเป็นดวงไวรับบุญทำให้โชคลาภและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง